สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Ice Ratchawong นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารับคำท้าของ ช่อง YouTube ต้นกาสกล้านะครับ ซึ่ง ช่องเขาผมก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่เขาอะได้ท้าผมนะครับว่าถ้าแน่จริงอะ กินไข่กับเป๊ปซี่นะครับ เป็นอะไรที่ อยู่ๆแล้วมาท้าผมเฉยเลยครับ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ผมก็งงครับว่าอยู่ๆมาท้าผมทำไมไข่กับเป๊ปซี่ให้ผมกิน แค่นี้ผมทำได้อยู่แล้วครับ ไปดูเขากินมานะครับเขาแค่ไข่ฟองเดียวกับเป๊ปซี่นะครับผมจะต่อให้เขาไข่3ฟองแล้วนะครับ ผมจะไปกินไข่กับเป๊ปซี่แข่งกับเขานะแต่วันนี้ผมซื้อเป๊ปซี่กับไข่นะครับแต่เขาลืมใส่ไข่ลงไปในถุงให้ผมครับคือผมได้เป๊ปซี่มาอย่างเดียวครับอยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับไม่เป็นไรครับที่นี่ใกล้ป่าเดี๋ยวผมจะไปหาไข่ไก่ป่าแล้วกันครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูการแสดงของผมไปเลยครับ โคตรร้อนเลย โฮมสเตย์ที่เขาบอกว่าเข้าพักฟรี ผมจองคิวมาได้3 เดือนแล้วเนี่ย โควิดด้วยก็เลยเข้ามาไม่ได้ ถ่ายรูปก่อน อุตส่าห์มาบินมาจากต่างประเทศเพื่อมาเข้าพักฟรีนะเนี่ย ตามจุดเช็คอินที่คนชอบเช็คอิน เข้ามาพักก็คืออยู่ที่นี่นี่นะ ตรงไหน อ๋อ ใช่หลังนู้นหรือเปล่าเนี่ยไปดูแล้วว่าใช่ไหม เอานะครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงโฮมสเตย์ที่เขาบอกว่าเข้าพักฟรีนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด -19 ระบาดด้วยนะครับผมจะมาพักโฮมสเตย์ที่นี่ยาวๆกันไปเลยนะครับแต่เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูโฮมสเตย์ที่เขาบอกเข้าพักฟรีนะครับโอเค ไปดูกันเลยครับ Yo let's go let's go yo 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 ถึงแล้วนะครับ โอ้ อ้าวใช่แล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโฮมสเตย์แล้วนะครับ ว้าว โฮมสเตย์ที่นี่เขาเข้าพักฟรีนะแต่ก่อนจะไปดูข้างในนะเดี๋ยวผมอยากให้ทุกคนไปสำรวจรอบๆกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างว้าว ใช่ไหม และห้องน้ำไม่มีด้วย ซึ่งเขาบอกว่าห้องน้ำที่นี่เป็นห้องน้ำธรรมชาตินะครับเราปวดเมื่อไหร่ ไปตามจุดต่างๆได้เลยนะครับสามารถไปขุดหลุมแล้วก็ นั่นแหละครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ว้าว สิ่งที่ทางโรงแรมเขาเตรียมมาให้นะครับคือมีเสื้อ1ตัวนะครับแล้วก็กางเกง1ตัว แล้วก็มีน้ำให้ขวดหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็มีมีดให้1เล่มเพื่อป้องกันตัวนะครับ
Okay.
ซึ่งตอนที่คุณนอนอยู่ที่นี่อาจจะมี สัตว์เลื้อยคลานหรือว่าอะไรนี่แหละครับมาทำร้ายเราเราก็จะได้ใช้มีดอันนี้ป้องกันตัวนะครับ มาโรงแรมที่นี่โอ้โหดีมากๆเลยนะครับเขาให้นอนตรงนี้ ก่อไฟตรงนี้นะฮะ หลังคาก็จะประมาณนี้นะฮะล่อๆก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าพักที่นี่เลยนะครับซึ่งผมจะพักยาวๆนะฮะจนกว่าโควิดจะหมดนะครับผมค่อยกลับบ้านนะครับโอเคครับผม
โอ้ อันนี้กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ว้ายปวดเมื่อยไปทั้งตัวหลังจากที่เดินทางมาเหนื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนชุดของโรงแรมผมก็ นอนมาทั้งคืน
โอ้ยเมื่อยจัง โอ้ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ที่นี่พักก็สบายนะครับเมื่อคืน แอร์มันเสียนะครับเย็นทั้งคืนแล้วครับโอ้โห แอร์เย็นทั้งคืนแล้วนะฮะตอนนี้เวลาก็ โอ้14 นาฬิกาครับ ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะฮะทุกคนคันมาก ไม่รู้ผมคันอะไรนะฮะ ประตูก็รู้สึกว่าจะเสียนะครับ ซึ่งคนดูแลโฮมสเตย์ที่นี่สงสัยไม่ได้มาดูแลได้หลายวันแล้วนะฮะ ซึ่งผมเข้าพักนี่อาหารมื้อเช้าก็ตามที่เขาบอกครับไม่มีเราต้องไปหาเองนะครับ จากที่ชุดที่ผมใส่นี่ผมรู้ว่าแถวนี้มันน่าจะมี ที่เราสามารถเอามาทำเป็นอาหารหรือว่านั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะออกไป หาอาหารกันนะครับ ว่าเราจะหาได้อะไรนะครับ โอ้ยโอ้ยปวดเมื่อยมาก ไปเดี๋ยวออกไปหาอาหารกันเลยครับ ส่วนโฮมสเตย์ที่นี่ผมบอกได้คำเดียวพักก็สบาย ไปเราออกไปหาอาหารกันเลย โอ้ประตูนี่ พังนะฮะผมปิดได้ผมไม่ได้ล็อกนะฮะประตูที่นี่ โอ้ลืมไป ก่อนเราจะออกไปนะครับ เราต้องพบอาวุธที่ทางโฮมสเตย์เขาเตรียมไว้ให้เราด้วยนะครับ เผื่ออาจจะมีสัตว์หรือว่าอะไร มาทำร้ายเราเราจะได้มีอาวุธป้องกันตัวนะฮะ โอเค จะไปตรงไหนเนี่ยโอ้โหดูสิครับป่า ผมว่าช่วงหน้านี้มันน่าจะมีไก่ป่า ที่อาศัยอยู่ณบริเวณใกล้ๆนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะออกไปหาอาหารกันนะฮะ ซึ่งทาง โฮมสเตย์เขาไม่ได้มีอาหารให้เรานะมีน้ำแต่ผมหลับ นานไปหน่อยนะฮะเมื่อคืน โอ้ยเมื่อยมาก ที่นี่ก็มีน้ำนะฮะ มีน้ำให้อาบเหมือนกันนะฮะซึ่งอยู่ข้างล่างนู้นเราต้อง เดินไปอาบทางนู้นนะฮะเราค่อยมานอนพักที่นี่นะฮะ โอ้ยผมจะไปหาอาหารที่ไหนเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงอะไรวิ่งอยู่ตรงนู้นครับทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรวิ่งอยู่ตรงนู้นฮะเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ค่อยๆย่องไปนะครับ นี่ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง เหมือนมีไก่ป่าหรือว่าอะไรวิ่ง จากตรงนี้นะเนื่องจากได้ยินเสียงผมคุยเสียงดังกับทุกๆคนครับ มันก็เลยวิ่งไปเดี๋ยวผมจะ ย่องเข้าไปดูนะครับทุกคนตามมาเลย ให้ทุกคนดูครับนี่ครับ รอยเขี่ยหากินนะครับเต็มเลยครับตรงนี้ ว้าว ผมว่ามีทั้งนกกระทา แล้วก็ไก่ป่า ซึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆนี้แน่นอนนะครับผม เอาเรามาดูกัน ว้าวทุกคนดูตรงนี้ จุดนี้ครับ มีรอยเขี่ยครับ รอยไก่ป่าเขี่ยนะครับทุกคนนี่ยังไม่พอใหม่ๆเลยใหม่ๆเลยนะครับรอยไก่ป่าเขี่ยใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่พอครับตรงนี้จุดหนึ่งครับว้าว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 แสดงเรามาถูกทางแล้วนะครับ แสดงเรามาถูกทางแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆหานะครับ โอ้ แสดงว่าแถวนี้มีไก่ป่าอยู่นะครับ อ๋อ เฮ้ยทุกคน ผมเจออะไร เฮ้ย สวรรค์ โชคช่วยครับผม วันนี้เราเจอ ที่กำลังวางไข่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันวางไข่แบบไหน ทุกคนตามผมมาดูเลยครับ ว้าวว้าวนี่เลยครับ นี่เลย เฮ้ย เราเจอโชคช่วย เราเจอรัง ไข่ที่ไก่ป่าวางไข่ครับผมนี่แหละครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนี่ไง ไข่ไก่ป่านะเอา นี่ครับมาบอกว่า ไข่ไก่ป่า แล้วนี่ครับตัวไหนเป็นพี่ตัวไหนเป็นน้องเนี่ยโอ้ เอาเป็นว่าเราเจอไข่ไก่ป่าแล้วครับ เราจะเก็บไป3 ฟองเลยนะครับ เราจะกิน3 ฟองนะครับ แล้วเราก็จะได้ พักผ่อนต่อนะครับโอ้เอาเป็นว่าเราเก็บมา3 ฟองแล้วนะครับว้าว สุดยอดครับทุกคนเราเจอไข่ไก่ป่า3 ฟองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป กินนะครับโอ้ เดี๋ยวเราจะกินไข่กับเป๊ปซี่นะครับทุกคนโอเค มาดูกันเลย ว้าว หลังจากที่เราไปหา อาหารเราได้ไข่ไก่ป่านะครับนี่ครับ อาหารไข่ไก่ป่า ได้มา3 ฟองครับผมเราจะทำการ ดื่มมันครับซึ่งมันจะเพิ่มอะไรนะเรี่ยวแรงหรือว่าต่อชีวิตให้เราได้ครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา แรงนะฮะแก่ก่อนนะฮะ ว้าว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 เยินเลยนะฮะ แบบเป๊ปซี่ครับ โอ้โห ครับ โอ้ นี่ครับ ผมจะทำการดื่มเลยนะฮะ ทีเดียวเลยนะฮะ มันอร่อยมากๆเลยนะครับ มา อันที่สองฮะเราจะเทเป๊ปซี่แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปนะฮะเราค่อยดื่มนะฮะ ที่ลงไปแล้วนะฮะ แล้วเราก็จะดื่มมันนะฮะ เอานะครับอันที่สองนะครับ
บอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย <laughs>
สองฟองนะครับ กินเป๊ปซี่หน่อยนึง อันที่สามนะครับ หมดเลยนะ เรากินครบ3ฟองนะเราจะ นอนพักนะฮะ เพราะอะไรพรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปดูที่รังใหม่ว่าแม่ไก่ได้มา แม่ไก่ป่าได้มาไข่ไว้บ่ครับ ไม่ใช่จะอ้วกนะฮะเป็นเพราะว่า เป๊ปซี่นะอัดลมนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อฟองที่3นะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ที่คนไปที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โหเหม็นคาวมากเลยนะฮะ โอเคครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาฟองที่3เลยนะครับ ดี โอ้สุดยอดเลยนะ ผมบอกได้คำเดียวครับว่าจี๊ดมากเลยนะครับ ผมว่าไม่ไหวครับฟองที่3ผมไม่ไหวครับ ผมดื่มไม่ไหวครับ เนื่องจากคาวมากนะฮะ ไม่ไหวครับผมยอมครับ2ฟอง ฟองที่3ผมไม่ไหวครับโอ้โห ยอมครับ เนื่องจากว่าคาวมาก ผมไม่ไหวแล้วครับ พลิกนี่เลย ไปดักกินข้าวนะฮะ เอาเป็นว่าผมกิน3ฟองไม่ไหวครับ แค่2ฟองนะครับผม3ฟองที่3นะครับผม คาวเกินไปครับผมอ้วกออกมาครับ หลังจากนี้ผมก็ จะนอนแล้วครับ ผมจะนอนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยหาอาหารใหม่แล้วกันนะครับ นอนพัก เป็นไงกันบ้างครับทุกๆคนกับการแสดงกินไข่ดิบกับเป๊ปซี่ของผมนะครับมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ชื่อต้นกัสก้าหรือต้นกันก้านะครับได้ท้า ช่องผมแล้วก็ช่องอซอนหนวดบ้าแล้วก็ช่องอัมสเตอร์ดัมนะครับว่ากล้ากินไข่ดิบไหมนะครับ ซึ่งผมก็รับคำท้านะครับผมก็ได้จัดไปแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับช่อง อัมสเตอร์ดัมเขาก็ได้ รับคำท้าไปแล้วนะครับ แต่เป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวทุกคน ต้องไปติดตามช่องอัมสเตอร์ดัมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนช่องอาซอนหนวดบ้านะผมไม่แน่ใจว่า แกกล้ารับคำท้าหรือเปล่านะครับ อย่าลืมไปติดตามดูนะครับว่าแก กล้ารับคำท้าของต้นกันกล้าหรือเปล่านะครับ ที่ขับไม่ได้เลยนะครับที่เขา มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดนะครับคือช่องต้นกัสก้านะครับอย่าลืมเข้าไปติดตาม เพื่อนๆเขาด้วยนะครับ ซึ่งเขาทำคลิปได้สนุกมากๆเลยนะครับผม ยังไม่พอครับอยากมีเรื่องต่อครับผมอยากมีเรื่องต่อครับ ไม่พอใจอะครับอยากมีเรื่องต่อฮะ ผมอยากมีเรื่องต่อกับช่อง YouTube อีก2ช่องนะครับ นั่นก็คือช่อง Search Channel ครับผม ช่องนี้ครับผมขอท้าช่อง Search Channel นะครับและอีกช่องหนึ่งนั่นก็คือช่อง ล้านหนึ่ง Channel นะครับ กล้ากินไข่ดิบกับเป๊ปซี่ไหมนะครับ ถ้ากล้าแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมกล้ากินไข่ดิบกับเป๊ปซี่หรือเปล่ารอดูคลิปของพวกเขากันนะครับว่าพวกเขาจะกล้ารับคำท้าผมหรือเปล่านะครับโอเคครับผมส่วนคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครที่ชอบก็กดไลค์ ใครไม่ชอบก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับใต้คลิปผมจะได้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะครับผมเพื่อเป็นการพัฒนาของผมนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอลาก่อนเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย